สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์หมอผ่าตัดสมองโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม วันนี้เราจะมาให้ความรู้กันหนึ่งเรื่อง คิดบวกคิดลบมีผลกับสมองและโควิด สิบเก้า อย่างไร เนื่องจากว่าผมเป็นหมอทางสมองนะครับ ก็เลยพยายามหาความรู้นะครับที่ผมมีมาแชร์ให้ท่านฟัง การคิดบวกและการคิดลบเนี่ยเหมือนจะเป็นสิ่งเล็กๆ ที่มีอยู่ในแต่ละคน มันส่งผลยังไงกับสมอง ส่งผลยังไงกับโควิดมาดูกัน และมันส่งผลยังไงกับประเทศชาตินะกับการระบาดของโควิด สิ่งเล็กๆ อันนี้มีผลนะครับ การคิดบวกทำให้สารเคมีในสมองหรือสารสื่อประสาทเนี่ยในทางที่บวกเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ในการคิดลบเนี่ยการเสพข่าวลบๆ การด่าทอ การคิดถึงผลเสียเครียดอะไรต่างๆพวกนี้ทำให้สารเคมีที่เป็นลบเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือสารเคมีที่เป็นบวกในสมองเนี่ยลดลง เพราะฉะนั้นสารสื่อประสาทหรือสารเคมีในสมองเนี่ยมันมีผลไปกดภูมิต้านทาน สารเคมีในทางที่ลบจะทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเราลดลง มีผลทำให้ถ้าสัมผัสเชื้อนะครับโอกาสติดเชื้อเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นโรคโควิดความรุนแรงมากกว่าคนที่ภูมิต้านทานดี จะเห็นเลยว่าคนคิดบวกกับคนคิดลบเนี่ยกลายมาเป็นว่าถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยโอกาสของความรุนแรงคนที่คิดลบมีมากกว่า เนื่องจากภูมิต้านทาน อันนี้คิดจากกลไกนะครับของร่างกาย กลไกของสารสื่อประสาทและฮอร์โมนนะครับว่ามันมีผล ตอนนี้เนี่ยสงครามโควิดระลอกที่สามดูแล้วความรุนแรงเนี่ยมากกว่ารอบแรกและรอบสองอัตราการติดเชื้อเนี่ยพุ่งเร็วกว่าสองรอบแรกเนี่ยมาก อัตราการเสียชีวิตก็พุ่งแรงกว่าสองรอบแรกเนี่ยมาก เศรษฐกิจแย่ คนจิตใจแย่ คนเครียดนะครับ ยิ่งเครียดนะก็ทำให้เราคิดลบนะเสพแต่ข่าวลบๆนะยกตัวอย่างง่ายๆ เรื่องของการคิดบวกและคิดลบเนี่ยการสิ้นสุดของสงครามโควิดนะครับมันจะสิ้นสุดได้สองแบบแบบที่หนึ่งตามธรรมชาติก็คือติดเชื้อกันเยอะแยะมากมายจนใกล้เคียงกับจำนวนประชากรเกือบทั้งหมดติดเชื้อนะครับคนแข็งแรงก็ยังอยู่นะครับมีภูมิต้านทานนะครับโดยธรรมชาติ คนที่อ่อนแอมีโรคประจำตัวเยอะนะครับอาจจะเสียชีวิตหรือมีภาวะทุพพลภาพตามมาหลังจากที่เป็นโรคโควิดเพราะฉะนั้นอันนี้คือกลไกนะด้วยวิธีธรรมชาติก็คือติดเชื้อกันเยอะแยะมากมายนะคนที่แข็งแรงนะครับก็ยังอยู่คนที่อ่อนแอก็ไป อันนี้คือแบบธรรมชาติใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงห้า ปี แต่วิธีที่สองที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือการฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นวิธีการที่จะทำให้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยจบสิ้นนะครับเมื่อการฉีดวัคซีนนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร พอประชากรมีภูมิต้านทานเราก็ไม่ต้องกลัวโรคนี้นะครับเพราะเป็นแล้วความรุนแรงลดลงอัตราการเสียชีวิตลดลงจากการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะจบโควิดได้อย่างไร ตอนนี้เนี่ยเรากำลังพยายามจะจบด้วยวิธีที่สองนะครับก็คือการฉีดวัคซีนนะครับคนคิดบวกกับคนคิดลบคิดกับวัคซีนมองในคนละมุม คนคิดบวกก็มองในว่าวัคซีนมันมีประโยชน์มากกว่ามีโทษนะ โอกาสติดสัมผัสเชื้อแล้วติดเชื้อลดลง โอกาสเป็นโรคแล้วโอกาสที่เสียชีวิต ลดลงความรุนแรงของโรคลดลงหลังจากฉีดวัคซีนคนคิดบวกก็จะคิดแบบนี้มีอะไรก็ฉีดอันนั้นแต่คนคิดลบกลับกลายเป็นว่ามองผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนอะอย่างซีโนแวคที่มีฉีดเยอะๆตอนนี้ที่เป็นข่าวว่านะครับที่เป็นข่าวว่าฉีดแล้วมีอาการอ่อนแรงหรือว่าชาอาการต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ใช่อาการของสโตรกไม่ใช่อาการของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นแล้วหายนะฮะเป็นผลข้างเคียงของการฉีดยาซึ่งมีไม่มากแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ชอบเสพข่าวลบเนี่ยกลัวกังวลไม่กล้าไปฉีดนะครับยิ่งกังวลไปฉีดแล้วยิ่งมีอาการนะอันนี้บอกมาแล้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพอมีผลข้างเคียงนิดนึงกลับกลายเป็นว่าข่าวเร็วมากนะครับเพราะคนชอบเสพข่าวแบบนี้กลับกลายมาเป็นว่าเฮ้ยไปกลัวในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยจนไม่มองถึงประโยชน์ที่จะได้รับอันนี้เนี่ยนะครับผมไม่ใช่กองเชียร์ที่จะบอกว่าเอ้ยท่านต้องฉีดวัคซีนนะไม่ใช่นะครับผมกำลังจะวิเคราะห์ให้ท่านฟังว่ามันเป็นการมองต่างมุมนะแล้วแต่คุณจะมองในมุมไหนแล้วแต่คุณมองในแง่บวกหรือมองในแง่ลบของวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะให้สงครามโควิดจบถ้าท่านคิดบวกท่านก็ไปฉีดวัคซีน ถ้าท่านคิดลบท่านก็รอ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 วัคซีนตัวที่ดีกว่ามาเพราะท่านคิดว่าที่มีอยู่ตอนนี้มันไม่ดีซิโนแวคนะครับที่มีฉีดกันอยู่ตอนนี้นะครับท่านขอกล่าวชื่อท่านนะครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงนะครับของโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยนะครับพบว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองของซีโนแวคนะแล้วไปเจาะดูภูมิต้านทานเนี่ยปรากฏว่ามีภูมิต้านทาน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในคนไทยที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับผมเองก็ฉีดซีโนแวคเข็มที่สองเรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเสพข่าวนะครับการเสพข่าวของท่านมีผลต่อประเทศชาติมีผลต่อสารเคมีในสมองมีผลต่อการที่ท่านจะไปฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดมีผลต่อเศรษฐกิจมีผลต่อบ้านเมืองโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการเสพข่าวนะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์สวัสดีครับ